มาพบกับก้าวแรกสู่บาร์เบอร์นะครับผมวันนี้เราจะมาทำการตัดทรงนักเรียนนะครับ ขั้นพื้นฐานนะครับ ใส่ที่กันเศษผมลงคอให้เรียบร้อย แล้วก็มาคลุมผ้าคลุมแล้วก็มาเริ่มตัดกันเลยนะครับสำหรับเนื้อเรื่องวันนี้นะครับ ผมก็ คือเส้นผมนะครับ ทรงนักเรียนแต่ว่าเส้นผมไม่ได้เป็นเส้นผมที่ตรงนะครับ อาจจะเป็นเหมือน เส้นผมที่หยักโศกนะครับหรือว่าผมเส้นผมล้มตัวลงติดหนังศีรษะก็จะทำให้ ตัดยากนะครับ ยิ่งถ้าเราช่างใหม่ออกหน่วย นะครับ ตัดตามนอกสถานที่นะครับ ก็จะทำให้ยาก เพราะว่าอาจจะมีทั้งเหงื่อนะครับเหงื่อออกแล้วก็ทำเปียกนะครับ แล้วก็จะทำให้ เส้นผมที่ตัดออกมาติดหนังศีรษะตามเหงื่อก็ยิ่งจะยากขึ้นไปใหญ่นะครับ ก็ คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีนะครับ การตัดนะครับ มีสองข้อนะครับที่จะแก้ปัญหาได้นะครับสำหรับช่างใหม่ที่เจอแบบ เส้นผมออกหยักโศกแล้วก็ล้มตัวติดหนังศีรษะนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอเอ่อเรื่องของช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะครับค่อยกดยกโป้ให้คนละหนึ่งครั้งหน่อยนะครับ ก็จะเป็นพระคุณนะครับ แล้วก็จะ ทำให้ก้าวแรกสู่บาร์เบอร์มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปสำหรับช่างใหม่นะครับ กดไลค์คนละหนึ่งไลค์หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ข้อแรกก็คือเราอย่าเพิ่งไปไถปัดไถเส้นผมนะครับ หรือไถ ผมให้เต็มหน้าปัตเตอร์เลียนนะครับ เพราะว่ากำลังปัตเตอร์เลียนแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะ บางท่านก็มี กำลังที่แรงกลาง เบาก็มีนะครับ แล้วแต่รอบปัตเตอร์เลียนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ กำลังปัตเตอร์เลียนด้วยนะครับ ถ้าติดเหงื่อด้วยมีเหงื่อออกมาแล้วไถเต็มหน้านะครับ ก็จะทำให้ กำลังปัตเตอร์เลียนนะครับ ไม่มีความแรงแล้วก็บวกกับเหงื่อก็จะทำให้ตัดออกมาแล้วผมไม่เกลี้ยงนะครับผมก็ วิธีที่สองนะครับก็คือต้องมีแปรงนะครับ ถ้าออกหน่วยแบบ พื้นที่อากาศร้อนนะครับนะครับ บางทีก็เราออกหน่วยไปตัดมันไม่มีพัดลมอยู่แล้วเนาะก็ตัดเก้าอี้พลาสติกธรรมดานะครับ ก็คือจะต้องมีแปรงปัดไม่ใช่แปรงอ่อนนะครับ คือแปรงอ่า จะมีความแข็งระดับหนึ่งนะครับ คือที่ปัดเศษผมออกได้นะอันนี้ผมตัดอยู่ในร้านมันก็จะไม่มีเหงื่อเพราะว่ามีพัดลมอยู่นะครับ ก็คือ มีแปรงปัดนะครับ หมายถึงว่าไถไปแล้วก็ใช้แปรงปัดเส้นผมออกตามที่ติดตามหนังศีรษะ แล้วก็จะ ช่วยให้เราได้เห็น ตรงไหนไม่เกลี้ยงหรือเกลี้ยงนะครับ ตรงไหนยังดำอยู่ก็จะไถซ้ำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแปรงออกมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนใช้ เดี๋ยวตอนนี้ไถตรงนี้ก่อนนะครับ ครับตรงนี้ถ้าไถไปแล้วยังมีดำอยู่ไม่แนะนำให้ข้ามไปนะครับอยากให้ เก็บแล้วก็จัดการไถซ้ำได้เลยนะครับเพราะว่า จะจบงานไม่เป็นนะครับก็แปรงแบบนี้นะครับแปรงแบบนี้ก็ได้นะครับ ตรงไหนเห็นเป็นดำๆนะครับก็ปัดออกเพราะว่าจะมีเหงื่อนะเพราะว่าจะมีเหงื่อแล้วมันก็จะติดตามศีรษะเส้นผมที่ขาดออกมาแล้วก็จะไปติดก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันขาดหรือยังไม่ขาดนะเขาก็ดำใส่กันไปหมดก็จะทำให้ช้าไปอีกนะครับ นะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่มีถ้าเราไถซ้ำช้านะครับหรือไม่กลับมาเก็บงานรอบที่สองอีก นะครับโดยที่เราไถข้ามไปผลเสียที่ตามมาก็คือจะทำให้ ฟันปัตเตอร์เลียนร้อนนั่นเองนะครับก็จะทำให้ลูกค้า หัวลูกค้านะครับก็จะทำให้ปัตเตอร์เลียนก็จะทำให้ลูกค้าร้อนนะครับ ครับก็จะทำให้ลูกค้าร้อนถ้าเราไม่ไม่เก็บงานไปนะครับผม สำหรับการไถต้องเก็บงานไปด้วยนะครับสำหรับช่างใหม่หนึ่งก็คือช้าอยู่แล้วนะครับสองถ้าเราตัดข้ามข้ามไปแล้วก็จะมาเก็บรอบที่สองก็คือ อย่างน้อยก็ถ้านานก็ให้เก็บการไถ ให้เกลี้ยงเสร็จไปเลยนะครับเพราะว่าต่อไปเราจะได้ไปตัดแค่ด้านบนนะครับ ถึงแม้ว่าฟันปัตเตอร์เลียนจะร้อนแต่ว่าก็ยังตัดอยู่บนหวีใช่ไหมครับ ก็ยังตัดอยู่บนหวีก็จะไม่ทำให้โดนหนังศีรษะลูกค้านะครับผม สำหรับกรณีที่ช่างใหม่มีปัตเตอร์เลียนแค่ตัวเดียวนะครับแต่ถ้ามีสองเครื่องสลับกันไป อันนี้ไม่เป็นไรครับอย่างเช่นตัวหนึ่งก็ตัดด้านข้าง อีกตัวหนึ่งก็ตัดด้านบนนะครับ ก็ทำงานช่วยกันสองเครื่องก็จะลดในเรื่องของความร้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรยี่ห้อดังๆนะครับถ้าตัดช้า ความร้อนมาอยู่แล้วครับฟันปัตเตอร์เลียนต้องร้อนนะครับ บางช่างบางนะช่างใหม่ถามมาว่าตัดกี่นาทีผมตัดแค่สี่สิบนาทีเองร้อนแล้วนะครับ ลองนับหนึ่งถึงหกสิบวินาทีดูนะครับ นับหนึ่งถึงหกสิบว่าช้าขนาดไหนนะครับ แล้วนี่สี่สิบนาทีนะครับ ต่อให้เป็นแบรนด์ดังๆยี่ห้อหลายๆพันก็ร้อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ตัด แบบใช้มีปัตเตอร์เลียนสองเครื่องนะครับถ้าไม่มีงบจริงๆก็อย่างที่ผมบอก ข้างหนึ่งจับแปรงไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าออกหน่วยตัดกับอาจารย์นอกสถานที่ตัดผมฟรีต้องมีความร้อนและเหงื่อออกอยู่แล้ว ไถไปใช้แปรงปัดออกไปเรื่อยจะได้เห็นตรงไหนยังดำยังติดอยู่ก็ทำการไถซ้ำ นะครับก็จะทำให้ไม่ต้องมาตัดสองรอบหมายถึงว่าเราตัด ไถเร็วๆเร็วๆไปก็จริงแต่ว่ายังมีเส้นผมที่ติดอยู่ก็กลับมาไถซ้ำอีกโดยที่เครื่องร้อนไปแล้วนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ด้านบนนะครับก็บอกทุกคลิปนะครับว่าด้านบนยิ่งผมเป็นหยักโศกหรือว่าไม่ใช่ผมเส้นตรงก็จะ เส้นผมจะไม่ชี้ตั้งนะครับจะไม่ชี้ตั้งบนศีรษะจะล้มตัวลงมาเลยยิ่งทำให้ตัดยากนะครับ วิธีแก้ตักใช้หวีใหญ่ตักเข้าไปแล้วก็ดันกลับหลังนะครับดันหวีกลับหลังเพื่ออะไร เพื่อให้เส้นผมได้ตั้งบนหวีจะได้ตัดออกขาดได้หมดนะครับ แล้วก็ตัดออกมาจะได้ไม่เป็นคลื่นนะครับถ้าบางช่างช่างใหม่ตักเข้าไปแล้วตัดเลยนะครับโดยที่ผมล้มตัวอยู่ ผลออกมาก็คือจะเป็นขั้นบันไดนะครับหรือว่าเป็นคลื่นนั่นเองก็จะทำให้เราช้าไปกว่าเดิมอีกนะครับ ตักหวีเข้าไปกระตุกหวีหรือดันหวีกลับหลังนิดนึงเพื่อให้เส้นผมตั้งบนหวีแล้วก็ค่อยเดินปัตเตอร์เลียน ครับ นี่นะครับ ผมล้มตัวลงมาทางทิศทางไหนให้ดันกลับไปทางนั้นนะครับดันกลับดันเส้นผมกลับไปทางที่ล้มตัวลงมา เพราะว่าเส้นผมจะได้ตั้งบนหวีตัดออกมาได้ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ส่วนว่าตรงไหนยังดำอยู่นะครับอย่าพึ่งนะครับสร้างฐานด้านบนก่อน ส่วนขอบด้านข้างเดี๋ยวใช้หวีเล็กเก็บอีกก็ได้นะครับเพราะว่าจะทำให้แบบถ้าตัดหวีใหญ่เลยก็คงจะ หายดำเลยก็ไม่ได้นะครับก็จะมีดำๆขอบด้านข้างอยู่นะ แล้วก็ใช้หวีเล็กเก็บอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แต่ลูกค้าท่านนี้ได้สั่งว่า ด้านหน้าเอาออกแค่ปลายๆนะครับชอบ ไว้ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านบนไม่ต้องเอา ถือว่าไม่ต้องเอาเป็นแบบทรงนักเรียนมาตรฐานนะครับ ครับ ก็จะมีความดำด้านบนเยอะเห็นไหมครับว่าด้านหน้ายาวเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนตามต่างจังหวัดนะครับตามจังตามจังหวัดตามอำเภอนะครับตามบ้านนอกก็ กฎระเบียบจะไม่ขนาดไหนนะครับหรือว่า อาจารย์บอกให้ตัดแหมเด็กสมัยนี้ก็แบบ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุครับผมนะครับก็บางครั้งบางครั้งก็วันหนึ่งก็มาแก้นะแก้ทรงตั้งสองครั้งก็มีนะครับผม เพราะว่า ตามธรรมดาวัยรุ่นเนาะเพราะว่า อาจารย์อยากให้เอาออกแต่วัยรุ่นชอบไว้ผมนั่นเองนะครับอย่างเช่นทรงนี้ ทรงนักเรียนด้านบนก็จะ ไว้ยาวขึ้นมาจากว่าเป็นสี่ก็จะเป็นหกอะไรประมาณนั้นส่วนด้านหน้าไม่มาตรฐานเลยนะครับก็ เอาออกแค่ปลายๆนะครับจะเห็นด้านหน้ายาวยาวเย้ยเลยนะครับ นี่พอแล้วพอแล้วบอก <laughs> นะครับอ้าวก็จัดไปตามคำขอนะครับส่วนที่จะกลับมาแก้อีกหรือว่าอาจารย์จะ ว่ายังไงก็อันนั้นก็ส่วนของอาจารย์กับนักเรียนแล้วกันนะเพราะว่าเราต้องทำตามคำสั่งของลูกค้านะครับ ถ้าเราตัดแบบทรงนักเรียนมาตรฐานแต่ว่าผิดใจลูกค้าอันนี้ก็ นะครับเราต้องเอาลูกค้าไว้ก่อนนะครับเพราะว่าลูกค้าจะได้กลับมาหาเราอีกนะส่วนอาจารย์กับนักเรียนไปเคลียร์กันเอานะครับผม <laughs> นะครับ ครับสำหรับพี่ๆมีคำถามอะไรนะครับก็แสดงความคิดเห็นลงมาด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพราะว่าผมอัพคลิปวิดีโอลงจะได้แจ้งเตือนพี่ๆทางโทรศัพท์ก่อนใครนะครับเกี่ยวกับตัดทรงผม มาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงรองทรงรองทรงสูงทรงนักเรียนลากไซอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ยังไงก็ขอให้ช่วยกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์หน่อยนะครับหรือกดยกโป้ให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้าวแรกสู่บาร์เบอร์ได้ ทำคลิปดีๆสอนช่างใหม่ต่อไปครับ เห็นไหมครับตรงที่เป็นขอบดำก็จะทำการเอาหวีเล็กมาเก็บ เนาะจะไม่ปล่อยให้ดำเลยแต่ว่าช่วงด้านบนนะครับ ก็พอแล้วลูกค้าบอกไม่เอาลงเยอะถึงกับมาตรฐานนะครับ ก็จะเห็นด้านหน้านี่โอ้โหนะครับ ยาวเลยอะ ถ้าแบบตรวจผมนี่ไม่ไม่ผ่านแน่นอนเลยนะครับ ก็ จัดไปตามคำขอแล้วกันนะเดี๋ยวกลับมาแก้อีกแล้วก็ ตัดแล้วก็เอาตังอีกเอ้ย <laughs> ไม่ใช่นะครับผมก็เอาตังอีกจริงแหละแต่ว่าจะ ตามที่ร้านก็ตัดประมาณถ้ามาแก้เด็กนักเรียนก็เอาประมาณสัก ครึ่งหนึ่งนะครับจะไม่เอาเต็มราคาก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าจะทำตามคำสั่งของลูกค้าไปก่อนนะไม่เอาออกก็คือไม่เอาออกนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์หน่อยนะครับ ถ้างั้นเราก็ต้องเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นทรงอะไรนะครับ อยากให้ตัดทรงอะไรหรือมีคำถามเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัดผมชนิดไหนก็ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ใส่แอดนำหน้าแล้วก็ ใส่ตามหลังมาตัวแอดนะครับแล้วก็ทักแชทมาคุยกันทางไลน์นะครับผม นะครับถ้าเราใส่ที่กันเศษผมแบบนี้ผมก็จะไม่ลงคอลูกค้าหรอกนะครับ ก็จะกันเศษผมได้ดีเจอกันคลิปหน้าครับ